ใช่เจ้าตัวข่อยตัวนี้
เสียงมาทั้งเอานี่
โอ้ย ตัวกันมากก็เป็น
แล้วมาตั้งพี่
ข่อยก็ยังว่าเรามาทางนี้ยังบ่า
กมลชัยบอกว่ามารับพี่
เออ
เออ
จะไปไหนช้าจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนจะ
มากินน้ำซื่อๆนี่ละ
โอ้
ไม่เอาเด็กๆมาเพื่อนวานหนูมัน
กิน อืม
โอ้อุ้ย
มา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ตึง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 
ไหนเพลงป้าป๋ายังไงนะอ่ะแล้วเพื่อนร้องเพลงผัวผัว
โยโย อืม
เออ
นั่น
ผัว
หักเท้าข้าแม่
ป๋าผัวป๋ากับงานเราไหนฟังได้เร็ว
ผัวปากกะงามโหลดแล้ว
เออนะ
หัวฟ้าก็งามโดด
เออ
เออ
เอ็มสวยจะงามเลย
เออ
เออ
ไม่ได้ที่ต้องทำ
อ่ะ
เอาดีๆเอา
คน
ไม่ได้คิด
ดีๆ
มักแหละ
ต้องซ้ำผัว
เออลำเพลินร้องได้
คนมันซัวซัว
ลำเพลินอ่ะ
เอาลำแพนเต้นลำแพนเต้น
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
หาอย่าไปเอา
หนึ่งสองสามอ่ะ
ปั๊บ
โอ้
ร้อง
ปากกะงาม
โอ้
ดังๆเลย
โหลด
อะลำแพนเต้นลำแพนเต้น
เอาเร็วเร็วลำเพลินร้องได้อยู่เร็วอ่ะผัวป๋ากับงามรถ
เอา
เออเออ
ดังๆ
ลำเพลินเป็นนัก
ลำเพลิน
เหมือนกี้
ร้อง
ร้องได้อยู่นะ
เออเก่งอยู่อ่ะละหนึ่งสอง
ได้นะลำเพลินเก่ง
เอาอยากกินน้ำ
โอ้ยอยากกินมามา
โอ้ยนักร้องก็ต้องกินน้ำ
ก่อน
โอ
ก่อน
้
จะได้คอไม่แห้ง
เออ นั่นนั่น
ก็ขอมันแห้งนี่วันนี้
เออนะ
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
อ้าว สองสาม
อึ๊บ
อ่ะ
เออ
เออแล้วผู้ถ่ายเต้นกันถ่ายเต้น
เอา
ผู้ตาเต้น
โอ้ยอ่ะเร็วเร็ว
เออเออผู้ตาเต้นพุ่น
เร็วเร็วๆหัวป่าเร็วเพลิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เออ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 
อ่ะเร็วเร็ว
ไปแล้ว เออ บอกคือบอก
ไปแล้ว
ไปสิได้ไปด้วย
ไปตัวบัดไปทางนั้นบันไปทางนั้นบันทางนี้ทางนี้ทางนี้ มามามาแม่ยายยายไรเราออกทางนั้นนี่มาแม่
หลังบ้านเพิ่นออกแล้วบ่ที่ออกหน้าบ้าน
หน้าบ้านบ่พ่อไปสั่น
ลัดหนาลัดหลัง
มามา
บอบอกูคานเมื่อยกูปวดขาแล้ว ไปโหลด
เอ็ม
ต่อกับ
เอานี่เด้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 อันสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่เด้
เอก
เอ
เอมิกา
อสั่นตัว
เจ้าของผลงานเพลง
เจ้าของผลงานเพลงหยัง
แล้วแต่สิลองเถอะ
แล้วแต่ที่ลอง
ฝากไว้ก่อนว่ามี
มัน
ฝากไว้ที่นี่มื้อนั้นพากันไปจุดธูปไหว้พระพิฆเนศ
อืม
วางไหน
ผู้ลางคนก็คิดว่าเจ้าเป็นเมียข่อยซั่นเด้
เออ
เออ มันบ่แม่นแต่ว่ามื้อนี้ล่ะสิเอาเราไปเป็นเมียให้มันแล้วซั่นดอก
โอ้ ย
เออ
เอาบ่เกม
พุ่นน่ะเอาแล้วเนาะข่อยสิจงเราไว้เฮ็ดหยัง เออ
คือบอกเป็นพยาน
เฮ้ย
พระเอกเข้มก็ว่าเป็น
นี่ปากแดงๆนี่เป็นตาจูบคือหยังนี่
โอ
นี่
อืม้
ย
เฮ็ดปุยลุยอยู่อะ
หล่อหล่อ
เออ
ผู้ใดบอกไปจุดธูปคู่กันกับข่อย
ไปนั่งไกลๆกันไปนั่งไกลๆกัน
นั่งใกล้กันขอยมาสิถ่ายได้เนาะ
เออจีท้ายหาย
เจ้าถ่ายให้เจ้าก็หันกล้องก็ขึ้นเทิงดาดฟ้าพุ่
เออ
บอขอบอแมนคนแนวนั้นเราเราเรางาม
น เอา นี่ล่ะมันได้อยู่นี่
เอมน่ะ
มามาแม่สิจับให้
เออเอาสั่น
เออ
สันมา
เอาเอา
เอมน่ะดูดีกว่าเข็มซิปเท่าคนเด้อ
โอ้ บ่ต้องถ่ายดอกท่าน
เออเออสู้สีกัน
เอาสั่นนะ
เอาเอาเปิดใจเลย เปิดใจเลย
อธิบายให้พี่ให้น้อง
ใจ
นี่
ฟัง
เหตุผลเออ
อันนี้ก็บ่ท่านมีเมียอันนี้ก็บ่ท่านมีผัว
อืมอันนี้น้องเอม เอมหรือเอมหรือน้องหรือน้องหรือพี่
เออ
น้องมันก็สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเป็นพี่ข่อยอยู่
เจ้าหาสิบสองเป็นอายุ
ว่ายสิมาหาที่สองไงพี่เอม เนาะเพราะว่าเป็นพี่ข่อยอยู่เด้
อ๋อ
โอ้ยเบิ่งหนังหนาเจะคล้าของเนี่ย
เอาเพลงโปรจากเพลงกำลังดังอยู่ในนี่ที่วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่สิปล่อยแล้ว
มักสาวข้าวแม่
แมน
เออแม่นข้อยอยู่อายุนำข้อยน้อยกว่าเลา
เออ
อืม
เกิดเกิดพ.ศ. หยังเกาะครับ
สองเก้าจ้ะ
ยี่สิบเก้าข้อยยี่สิบสามข้อยน้อยกว่าเจ้า
เออแมน
แม่น
จะเป็นน้องเราหกปี
น้องแหล้วยี่ยี่สิบสามกับยี่สิบเก้าอันใดหลายเอ้า
เออหยิบเก้าแล้วหลายเออ
ยี่สิบเก้าหลายเห็นบ่ข้อยเป็นน้องเจ้า
เออ
นั่นล่ะพี่น้องเพิ่นเห็นมื้อนั้นเราไปจุดธูปไหว้พระพิฆเนศนำกันทำท่าดูทำท่าไหว้คือมื้อนั้นเล่นนำเล่นนำเออนั่นล่ะ
เออ
จั่งซี้ล่ะพี่น้องก็เลยว่ามื้ออื่นผูกแขนเด้อพะนะผูกแขนจั่งใดมันบ่แม่นอั่นคู่ผัวตัวเมียกันซั้นดอก
กูได้หน้าปก
อืม
ตั้งแต่เบิ่งลายมือก็บ่ทันเบิ่งให้กันอยู่
กูได้หน้าปกแล้วเอ้า
เออ ก็อธิบายชี้แจงให้พี่น้องฟังอืมมื้อนี้ล่ะเลาสิเป็นเมียข้อย
อ้าว
ถามเพิ่นไป
ถามเพิ่นไป
เอาอยู่บ่เอาข้อยอยู่บ่
เอาเอาบ่เอาแล้วบ่
เอาแล้วพระได้พระเอกพู้นเนาะ
เอาบ่
เอ้ย
ข้อย
เอ้
เอาอยู่บ่
ยเอาแล้ว
เฮ้ยเอาอยู่
เอาบ่เดี๋ยวนี้
คนหยังคือเหมือน
เอาแล้ว
เอาคนหยังคือสิเหมือนกับเหมือนแน่ซั่นเนาะ
ไป
นี่เหรอ
สู้ซี่เอาเนาะ
เอาเลย
แค่เขาสิเอาเจ้า
เอา
เอาเลย
บ่
ตอบดูเอาอยู่บ่
เอาเลย
คันตอบว่าเอาแล้วสิกล้าเอาเจ้าบ่
เอาแล้วเออ
เออเออ
เอาเอาตอบเลยเอา
เอาเออ
เอาบ่เอาเจ้าเอา
เอา
คันหาเล่าตัวว่าเอาพระเอกสิเอาเล่าอีหลีบ่
ข้อยบ่
เออ
เออ
เออเอาบ่
พระเอกเขมา
คันเจ้าบ่เอาข้อยนี่ข้อยไปหาเอากะเทยหลังร้านเลยเอานี่เอา
เออ
เออ
คันแล้วตอบว่าเอา
เจ้าสิเว้าบ่เจ้าสิเว้าคักแท้บ่
แม่ปานแม่ปานจะบ่ขาเข้าเขาติ
บ่เป็นหยังแม่ปานเลาบ่สามารถมาได้ห่าลางเทื่อเลาก็อยู่ศรีสะเกษห่าลางเทื่อเลาก็อยู่เมืองเลยอันนั้น
เออ
เลานำข้อยบ่พ้อดอกข้อย้ไปเมืองเลยเลาไปศรีสะเกษแม่ปานน่ะแต่บ่ต้องเกรงใจอยู่นำข้อยสบายสบายอืม
โอ เอาถามแล้วมึงดู
เอารึบ่เอา
เออ เออ
เอ็มเอ็มเอ็มไปบ่เป็นเลย เจ้าสิเอาแล้วบ่บัดนี้
เอ้าเอาแล้วข้อยก็ยังบอกพี่น้อง
เอา ความในใจมือนั้นอีหลีถามอีหลีพี่น้อง
โอ้ย มาเลยเฮ้ย
พี่น้องผู้ใดก็เห็นภาพ
เออ พี่น้องเห็นภาพยังพ้อ
มือนั่นละอันเราอธิษฐานอีหยังกันบัดทีนี้เอา
เจ้าอธิษฐานหยังเอา
อ้าว
เออ
เจ้าอธิษฐานหยัง
อธิษฐานนะ
เอาเนี่ยเอาเอ็มเจ้าอธิษฐานมาจังไหน
เอาเอา คือกันอยู่บ่ซั้นเดะ
ไอเอ็ม
อืม
ไอเอ็มให้ออกซีเจ็ดเด้อพะนะ
อืม เออเว้าเว้าเบิ่งดู เอาเว้าเบิ่งดู
นี่ไล่ก็ได้
คือเจ้านั่นละเอาซั่น
ออกที่หกจ้ะ
น่ะ
เออ นั่น
ติ
ออกที่หก
อืม
เอาเว้าเรื่องเรานี่เอา เจ้าอธิษฐานว่าจั่งใดมื้อนั้น
เออ เออ
ไอ
แสดงว่าอธิษฐานบ่คือกันตัวนี้
อธิษฐานขอแบบไอ้บ่บ่ได้ขอหยังจ้ะขอแบบให้สุขภาพแข็งแรงแบบ
น่ะ
อืมอยู่ดีไม่แห้ง
จั่งซี้นะ อย่าอยู่ดีมีแรง
เห็นบ่
เจ้าได้สันมัน
น่ะเห็นบ่ เลาก็ขอให้ข้อยสุขภาพแข็งแรงข้อยก็ขอให้เลาสุขภาพแข็งแรงคือกัน
โอ
อืม้ คือกัน
สรุปแล้วจะเอาให้ได้บ่มื้อนี้
ฮ้วยเอาหั้นแหล้ว เจ้าพักอยู่ไสเกาะป้า
อยู่หลังข้างหลังจ้ะ
นั่นบอกเรียบร้อยแล้ว
บอกเลยนะอันนี้ก็ซื้อดีดี
วันนั้นบ่บ่บ่ตกลงแต่ว่าบ่นั้นบ่ว่าพักที่ไหนก่อน
เออ ตั้ง
อย่าอย่าอย่าบอกเราบอกค่อยๆก็ได้พักที่ไหนก่อนพักที่ไหนก่อน
ห้อง
ห้องไหนก่อน
ข้างหลังข้างหลังจ้ะ
ห้อง
ห้องข้างหลัง
ห้องใดห้องใด
ข้างหลังห้องแรกเลย
อยู่อยู่แถวไหนแถวที่เท่าไหร่
ห้องใด
ห้องแรกเลย
ห้องหม้องเก็บน้ำน่ะบ่เก็บน้ำเก่าหม้องมีกรวดน้ำหลายหลายนั่นบ่
แมน
แม่นจ้ะ
โอ
ประตูหลังบ้านเปิดไว้บ่
้ เปิด
บ่จ้ะ
มื้อแลงมื้อแลงมื้อแลงเปิดไว้บ่อากาศมันอ้าวเดะเปิดไว้เด้อให้ลมมันเข้าระบายพัดพัดไปพัดมาก็สิมีพัดคนย่างแวบแวบไปหั้นเนาะ
เออ
ผ่านไปหั้นก็สิ
เอาสรุปแล้วยังคาราคาสร้างอยู่
อืม
เออ
เดี๋ยวเรามาถามอีกเทื่อใหม่
แม่น
เออ บ่ทันตกลงกันอยู่
เอาละติพอละติ
พอแล้ว
อืมซั้นตั่ว
ครับ
เพิ่นพอแล้วแต่ข้อยบ่ทันพอเด้อข้อยยังสิไปกับเจ้าต่ออยู่
เอา เอาให้เราเอาต่อ
เอาพระเอกเข็มมาพ่ออยู่
เอา
เอาซั้นตั่วคลิปนี้ก็จั่ง
พอกันคลิปหน้าครับ
เออ
คลิปนี้
ว่ากัน
ไว้ซ้ำนี้สัก
เออ
ต่อไป
วันพี่น้องเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่า
เว้ากันต่อเออ
เออคลิป
ปฏิตกลงกันได้บ่
ไอ้แม่สิถือให้เอาเว้ากันต่อ
คลิปหน้าก็จั่งว่ากันซั้นตั่ว
เออ
อืม
แล้วพอกันไม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เอาหรือบ่เอาก็จั่ง จั่งใดข้อยก็เอาอยู่แล้วล่ะ
เออ
อืมข้อยมันเป็นคนจั่งซี้ล่ะ
เออข่อยมันคนมึน
ข้อยรัก
เอา
เอา
เอาคือสิย่างหนี
ผู้สาวลูกนี้นะ
เอ้าบัดสิไปก็ลุกไปโลดเด้อเดี๋ยวนี้
คือสิย่างหนีกัน
เออ
เอาซั้นน่ะไปซั้นน่ะ คันเจ้าคิดว่าข้อยบ่มีค่าก็ได้ถิ้มข้อยไปเป็น
เออ
โอ้ยบอกแต่เล็ดตวน
คือขี่นี่บ่
เออ
ที่ไว้คือขี่นี่บ่
บอกแต่เล็ดตวน
แม่น
บอกแต่เล็ดตวนให้
สู้สู้เท่านั้นตั่ว เขาเห็นจั่งใดจั่งเอาอ้ายมาถิ้มไว้ให้แกมกา
เออ
อืมจะได้จังเอาไอ้ไหม
ถิ้มอ้ายไว้ไว้นาแกมไก่จั่งซี้น้อบาดนี้น้อ
อืมตะลิโตนหายเนาะ
เอาขอบคุณแม่ติ่งครับ ถือกล้องให้ครับขอบคุณหลายๆครับ
ว่าเป็นหยังดอก
ขอบคุณพ่อยุทธครับขอบคุณในการแชร์ครับที่พากันส่ง
ครับ ครับ เออขอบคุณสุขุสุคนโลดล่ะ
ส่งส่งมุกให้ครับ เอ้า
เออครับ
ขอบคุณครับผ่อนคลิปมา 23 23 บ่เป็นหยัง
ท่านได้พ่อเด้
เดี๋ยวผมไปหาอันนั้นอันนี้ใส่เอา23เปิดวงครับ23เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮามาให้กำลังใจกันหลายๆ เดี๋ยววันที่21ก็ปล่อยเพลงนะครับบอสโจอ่าอิหยังก่อนฮักสาวข้าวแม่ เอาผ่อนคลิปต่อไป พี่น้องก็อย่าจริงจังเด้ออย่าคอมเมนต์เข้ามาอั่นเชิงลบเด้อ
เออ หาพระเอกเขมเด้อว่าติ
เออวะ ด่าข้อยได้แต่ว่าอย่าไปด่าอั่นน้องเพิ่น
ด่าเพิ่นเด้อว่าติ
เออเพราะเพราะว่าเพิ่นบ่บ่เคยอยู่ในอั่น
ในโซเชียล
โลกกันโซเชียล
ใน social เพิ่นถือว่าเพิ่น
หาเพิ่นรับบ่ได้
แม่นส่วนมากเข้ามาใหม่ใหม่ก็สิรับบ่ได้ล่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นเว้าหยอกกันซื่อๆเนาะพระเอกเนาะ
ครับ แม่นคันเพิ่นให้ผมก็เอาอีหลีเดะแม่ผมบ่ได้เว้าเล่น
ว่าหยอกเพิ่นซื่อๆ เอ้า
เนาะ
เอ้าพ้อกันต่อไปสวัสดีครับ ขอบคุณครับ